ดุด
Okay, perfect. I'm excited.
บูปั๊บเลยเหรอ ปูปลา
P U P P A.
ปู ปั๊บ ปอปลาโมไหม ปอปลาโมเลยไหม จริงดิ ปู ปั๊บ โอ้โห ปูปั๊บ ปอปลาเยอะเกิน โอเค โอเค My name is Elder Chamberlain.
Chamberlain.
Chamberlain. Is that hard to say? Elder Chamberlain. What is elder? What is an elder? Do you know his name? His name is Elder too. And what's his name? Is his name Elder?
My name is Elder.
And what's this guy's name? มีอะไรก่อนไหม Oh, Elder ด้วย
Oh,
So, what does elder mean? Person who teaches religion. Oh, very good. What is religion? Religion แปลว่าอะไร ศาสนา ใช่เราทั้งสี่คนเป็นผู้สอนศาสนาที่นี่นะครับแต่ดีใจมากๆที่ทุกคนได้เวลาเข้ามาในวันนี้รู้ว่าเรามีหลายคนที่เข้ามาวันแรกเลย ขอโทษนะเราพูดภาษาไทยไม่ชัดเท่าไหร่นะครับแต่จริงแล้วเราจะพูดภาษาอังกฤษเยอะแยะเพื่อผู้คนจะเรียนภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาไทยนะครับแต่แค่จะแนะนำที่นี่หน่อยนะครับที่นี่ก็เป็นโบสถ์นะครับแล้ววันอังคารสอนภาษาอังกฤษให้ฟรีวันศุกร์จะเล่นกีฬาแล้ววันอาทิตย์จะมีกิจกรรมที่พิเศษที่สุดนะครับที่เราจะมีทำเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์นะครับ แล้วบ่อยครั้งผู้คนจะถาม elder ว่าคุณเรียนภาษาอังกฤษยังไงแล้วผู้คนคิดว่าอะไร เราเรียนภาษาไทยยังไง ก็มีสามอย่างผมจะแนะนำตอนนี้ได้ไหมครับ โอเค อย่างแรกคือว่าคุณต้องศึกษาพวกคุณเคยศึกษาภาษาอังกฤษไหม เคยไหมครับโอเคดีๆแล้วอย่างที่สองคือว่าต้องฝึก ฝึกแปลว่าอะไร Practice. You have to practice.